ณดินแดนชนบทพื้นที่เงียบสงบเหล่าเกษตรกรได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงของเขาไม่ว่าจะเป็นหมูหรือวัวก็ตามมีการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆเพื่อเอาไว้ใช้กินและใช้สอยในแต่ละวันรวมถึงโรงเพาะชำโรงแก้วก็มีแต่แล้วความสงบสุขก็กำลังจะหายไปและถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายนั่นก็เพราะ
ไอ้เจ้าหมีแกอยู่เดี๋ยวนี้
อ่ะไอ้ไอ้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ลเจ็ดแอปเปิ้ลนี่ไง
มานี่มานี่เจ้าตัวดีอ่ะอ่ะ นี่เดี๋ยวนี่มันฟาร์มคนอื่นเขานะแกเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย
กินแอปเปิ้ลบนพื้นไหม
ไหนอร่อยเปล่าวะปะโถเอ้ยไม่ได้นะเจ้าหมีออกไปเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวเขามาไล่เราทำไงเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่มีหมูด้วยไปไปดูหมูกันนี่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 น่ากินเลยนี่เบคอน
ฮะ ฮะ โอ้โอ้
แฮมแฮมเออดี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 
ไว้เดี๋ยวนะหมูหน้าเหมือนแกเลยอ่ะเจ้าหมีดูสิ
เฮ้ยแต่มันหัวโล้นเหมือนแกนะเนี่ยดูดิ
เหมือนฉันเหรอ
ไม่เป็นญาติแกปะเนี่ย
นี่แกลองยืนเทียบกับหมูสิไหนยืนเทียบกันท่านผู้ชมดูสินี่ระหว่างหมูตัวนี้กับหมีตัวนี้หน้าเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> นี่คอมเมนต์กันได้
นี่เจ้าต่อตอร์ปิโดลองนั่งมานั่งมานั่ง
นั่งบ้าอะไรล่ะฉันไม่นั่ง
ไม่เหมือนเลยอะดิดิหัวโล้นเหมือนกัน
เหมือนว่าอะไรไม่งั้นแกก็เหมือนไก่ตัวนี้เห็นว่าเนี่ยไก่เนี่ย
แกพูดแต่ว่าเหมือนไม่เหมือนอยู่ได้นี่เราอะทำแบบนี้ดีกว่าหมูย่างเชื่อฉัน
ฮะหมูย่างเนี่ยนะ
หมูย่าง นี่
<laughs> นี่
หมูย่าง
มาถึงก็เผาเลยเหรอ
อะ หมูย่างหมูย่างเอ้เรามากินหมูย่างกันนี่แน่หมูย่างหมูย่างนี่แน่หมูย่าง
<laughs> ว่าไง แกจะไปเผาได้ไงเรา ยายอะ ไม่ เจ้าหวี
นี่
โอ้โห
อะไรกินหมูย่างไง
โอ้เหรอโอ้เหรอทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะวันนี้เจ้าวัวดาวเสาร์มันจะลงมาหาพวกเรานะเราต้องเตรียมอาหารเตรียมทุกอย่างให้เขาพร้อมเลยนะโอ้โอ้ไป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 ทุกคนรอเลยอยู่ตรงนี้แหละนะโอ้โอ้
โม
อะไรนะ
โม
ก็สสวัสดีครับท่านวัวดาวเสาร์คือวันนี้นะครับผมหาอาหารมาได้ประมาณเออเท่านี้นะครับผม
อะไรนะเวลาหนึ่งปีแกหาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอโม
คือผมหามาได้ตอนนี้จริงๆอะครับเพราะว่าฟาร์มผมอะผลิตพวกสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเพาะปลูกอะไรอย่างเงี้ยมันทำก็ไม่ทันหรอกครับโอ้
ไม่ต้องพูดโม นี่มันแค่ข้ออ้างโมถ้าในเมื่อในหนึ่งปีพวกแกหาอาหารให้ข้าได้แค่นี้
โอ้
งั้นก็เตรียมตัวโดนอาหารของข้ากัดกินซะเถอะโม ข้าจะสะกดจิตสัตว์ของแกจัดการพวกแกให้หมด <laughs>
ไม่ไม่นะไม่นะอย่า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 
จัดการพวกมันซะ <laughs> เออผมกลัวแล้วอย่าทำอะไรผมเลยครับเออกลัวแล้วอย่าอย่าอย่าทำผมเออ
โอ้อย่านะเจ้าหมูอย่าทำฉันเลยโอ้
ไอแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลน่ากินจังเลยจะกินพายแอปเปิ้ นฮ่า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 
จงเชื่อฟังคำสั่งของข้าจงทำลายมนุษย์ให้สิ้น
เอ๊ะเจ้าหมีแกเป็นอะไรเนี่ยเล่นอีกแล้วเหรอฮะออกไปได้แล้วนี่มันสวนของชาวบ้านเขานะไปแล้วไม่งั้นฉันจะจับแกตีนะไปแล้ว
ทำลายมนุษย์ให้สิ้น
เป็นอะไรของแกเนี่ยเออเด้ เอ้า มันเมาอะไรของมันเนี่ย ไหนฉันลองไปดูสิเจ้าหมี เออเดี๋ยวนะนั่นมันวัวอะไรอ่ะ
ยังเหลือมนุษย์อยู่อีกอย่างนั้นเหรอ
นี่พวกแกทำอะไรเนี่ยกับสวนที่นี่เนี่ย
ไม่ต้องกลัวไปเพราะเดี๋ยวแกก็จะได้เป็นหนึ่งในอาหารของพวกมันแล้ว
อย่าบอกนะว่าแกสะกดจิตพวกสัตว์เหล่านี้รวมทั้งเจ้าหมีด้วยเหรอ
ถูกต้องสปีชีส์ใดก็ตามที่เป็นสัตว์ข้าสะกดจิตไว้หมดแล้ว
เด้เจ้าหมีแกหยุดเมาแล้วมาช่วยฉันหน่อยสิ เออ ดีเหรอพวกนี้จะทำอะไรฉันได้อ่ะ
อยากรู้อย่างนั้นเหรอจัดการพวกมันเลยสมุนของข้าโม
ว้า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 เจ้าหมูมันขวิดฉันว้ายว้ายเจ้าหมีแกทำอะไรเนี่ย เจ้าหมี เออเจ้าหมีแล้วแกจะมาตีฉันทำไม เดี๋ยวแกเอาปืนไป <laughs> แกเอาปืนมายิงเลยเหรอ โอ้ไม่ไม่ ไม่แกจะไล่ฉันทำไมเนี่ย ปล่อยฉันไปเถอะเจ้าหมี แกเอาพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาต้อนฉันเนี่ย กระตากฉันเป็นพวกเดียวกับแกแล้วกระตาก ฉันคือพวกเดียวกับแกกระตากกระตากแล้วไปยึดครองโลกกันดีกว่ากระตากดูเหมือนว่าเจ้าหมีมันจะไม่รู้นะว่าเราใส่ชุดมาสคอตเนี่ยเจ้าหมีนี่มันแบบ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรของมันเนี่ยกระตากกระตาก
โม
กระตากกระตากกระตาก
พวกแกจัดการมนุษย์ในฟาร์มนี้หมดแล้วสินะ
กระตากกระตาก
โม ทำได้ดีมากจุดหมายต่อไปพวกเราจะไปถล่มในเมืองและยึดครองโลกนี้ซะโม
กระตอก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 
โม
ตอก
นี่ไอ้นี่มันคือเจ้าต่อตอร์ปิโดมันไม่ใช่ไก่
อะ แล้ว แกนี่
ไอ้อ้า
เออเออเออ
มันไม่ใช่ไก่มันเป็นเจ้าต่อตอร์ปิโด
แกเงียบเงียบแกเงียบเงียบ
มันเป็นเจ้าต่อ
นี่นี่แก
โม
ตอร์ปิโด
อ๋อเออ
ไอ้ไอ้นี่มันเป็นเจ้าต่อ
อะไรกัน
อ่ะอ่ะอ่ะ
โม
ตอร์ปิโด
อ่ะอ่ะโป๊ะแตกสินะ
คนประหลาด
แกเป็นมนุษย์อย่างนั้นเหรอโม
ไม่ไม่ใช่ฉันเป็นไก่กระตาก
ไหนออกไข่ให้ดูดิ
ออกไข่ให้ดูหน่อย
มันจะออกได้เลยได้ยังไงล่ะนี่
แน่จริงก็ออกลูกเป็นไข่ดิดู
นี่แกไม่ได้โดนสะกดจริงนี่นานี่เจ้าวัวมันมันหลอกแกเนี่ยมันไม่ได้โดนสะกดจิตมันเป็นหมีแต่มันไม่ได้โดนหลอก
เฮ้ยโดนโดนจริงๆนี่ไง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 
มันหลอกแกเนี่ย
ไงไง
โม
มันหลอกแกเนี่ย
ไงไง ฉันไม่ได้หลอกฉันโดนสะกดจิตจริงๆไอ้บ้าไอ้ไก่เจ้าต่อตอร์ปิโดฉันไม่ได้โดนเจ้าวัวบ้านี่หลอกหลอกบอกไว้ก่อนเลยจะไม่ได้โดนเฮ้ยฉัน ฉันไม่ได้ฉันโดนสะกดจิต
ไอเดี๋ยวแกด่าใครเมื่อกี้
มันด่าแกว่าวัวบ้าเมื่อกี้ได้ยินบ้า
ฮะ
โอ้โห
กระตาก
เอ้
งั้นไม่ต้องเถียงกัน
ยฉันไม่ได้ด่าผมไม่ได้ด่าครับนายครับผมไม่ได้ด่า
พวกแกไปนรกทั้งคู่เลย
ว้าว้า
ผมไม่ได้ด่าไอ้
ว้าย
มานี่เดี๋ยวนี้
โตไอ้โตไอ้บ้า
ว้าย
โม
เอาไปไอ้โต
ตายซะ
กระตาก
แกแกแกพี่แกแก
ตายซะพวกแกเออ
ฉันไม่ใช่ต่อตอร์ปิโดฉันเป็นไก่
แกไม่ต้องกระตากแล้วมันลุก
กระตาก
ตายซะโม
กระตาก
มันรู้ความจริงแล้ววิ่งหนีดิรออะไรเราวิ่งดิครับว้าย
กระตาก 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 วัวบ้าอะไรถอดหัว
วิ่งวิ่ง
โม
ได้อะ
วิ่งวิ่งวิ่งเออวัวอะไรถอดหัว
วัวบ้าอะไรถอดหัว
ตายซะ
ได้เนี่ยไอ้
ดูนี่มันถอดหัวออกมาเนี่ยมันเอาเท้าเหยียบฉันแล้วเนี่ยเจ้าหม
วิ่ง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 
Oh my God.
ี
ไอ
กระตากกระตาก
้ หลบสิครับไอ้วัวนิ้ววัวนิ้วตีนเหม็นวาย
กระตาก เท้าเหม็นมากเลยกระตากกระตาก
วัวตีน วัวนิ้วตีนเหม็นไอ้
กระ
โม
วัวไม่
ตาก
พวกแก
ปุก วัวไอ้กินเท้าไม่ใช่เรื่องตลกวา
นี่ เข้าบ้านแล้วเข้าบ้านวีเอ็นบ้านมาล่ะเก่งจริงก็วีเอ็นบ้านมาล่ะ
ย เออแน่จริงแน่จริงวีเอ็ดบ้านดิมา
เออ
ตายเลยโม
มา เออมามา
เออเออเอา
เตรียม
เข้า
ดิบ้าน
ตัวได้เลย
บ้านหลังนี้แล้ว
ถล่มมาล่ะบ้านถล่มมา
พวกแก
แน่จริงก็มาทุบบ้านฉันดิ
ล่ะเนี้ย เออเอาดิเอา
ตาย
โถ่เอ้ยกล้าเปล่า
ดิ เอาดิเอาว่า
ตายเลยดิ
บ้านพังไอ้เจ้าต่อจะไม่โดนบ้านพังปีนออกมาแล้วปีนออกมา
บ้านพัง โช อันนี้บ้านไม้มาบ้านอิฐดีกว่าเจ้าหมีแล้วมาบ้านอิ
ปีน
โม
ฐดีกว่า
ไอ้วัวไอ้วัวไอ้หน้าวัว
นี่บ้าน บ้านอิฐมาล่ะ
บ้านอิฐบ้านอิฐปะล่ะ
ตีไง
อัน
อ้าว
เรา
นี้ก็บ้านไม้
บ้านอิฐก็พัง
นี่บ้านไม้ดีกว่า
เอ อ บ้านไม้ไอ้ต่อออกมาไอ้วัวไอ้วัวบ้านหลังนี้ดิวัวมาดิมาวัว
เออบ้านหลังนี้มาล่ะ
ไอ้ตีไงเรา
กระตากกระตากกระตาก
โม
หลังนี้มาล่ะ
เฮ้ย หลังนี้ดิแน่จริงก็มาดิ
เออหลัง
มีกี่หลังเนี่ย
หลังนี้ดิ
นี้มาล่ะ
โม
กระตาก
ตีไงเรา
กระตาก
บ้านพังเลย
กระตาก ว้าว
บ้านมือหมดแล้วไอ้วัว
ไปแล้ว มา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 กระตาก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 
ไอ้เร็วเร็วเร็ว ก็มาพังบ้านหลังนี้ดิ
เอาละ
เออมาบ้านหลังนี้สิกระตาก
โอ้ยบ้านหลังแค่นี้โดนแน่โม
ไอ้ วัวไม่มีน้ำยาเอาทีแล้วเจ้าต่อ
กระตาก
ไอ้
ตอร์ปิโดไอ้
ว้า
โม
วัวพังบ้านแล้ววัวพังบ้าน
โม โม
ไป
มีแค่นี้เหรอโม
กระตากกระตาก
โม
ไอ้วัวโง่วัวบ้าว้า
วายวายวา
ย
ย
ว้ายวัวล้วนๆจริงๆเลยสมน้ำหน้าว้า
วาย วัวล้วนๆไม่มีอะไรผสม
ยว้ายได้กินเนื้อหมดแล้วเจ้าต่อจะไปโดไปทำสเต็กกันเย
ใจ่ กระตากกระตาก
เฮ้ยิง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 
อ่ะ ฉันเอาชุดนี้ออกได้ยังเนี่ย
แกก็ใส่ชุดนี้ไปสิเจ้าต่อตอร์ปิโด
เดี๋ยวแฟนคลับจำฉันไม่ได้นะฉันเป็นไก่เนี่ยนะ
ไม่ต้องแล้วเนี่ยเป็นมัดคอตของแกเลยต่อไปเนี้ยนะแกก็ใส่ชุดนี้ออกรายการเลยนี่ขำกิ้งหมีกับไก่
กระตากไม่เอา
เออแล้วก็พากเสียงนี้ด้วยถามแฟนคลับดิชอบให้พี่ต่อเป็นไก่ไหมคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลย
กระตาก ทำไมมันแปลกๆพี่ตอบเป็นไก่
ไหนลองเต้นไก่ย่างถูกเผาดิไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
กระตาก กระตาก
ไม้จะถูกไม้เสียบเอ้ยไม้จะถูกไม้เสียบเอ้ยเสียบปีกซ้ายเสียบปีก ขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนไหมร้อนไหมเจ้าต่อตอร์ปิโดชุดบ้านขอนร้อนไหม
โอ้ยร้อนจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย
ไก่ย่างไก่ย่างจริงๆต้องอย่างนี้ไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่างถูกเผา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 
โอ้ย ไม่อยู่แล้ว
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างเอ้ยได้กินทั้งเบอร์เกอร์เนื้อเบอร์เกอร์ไก่เลย <laughs> กลับแล้ว